Knock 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 โคราช ไปเดินลอดใต้ประตูชุมพลกับมาร์คคริสนะครับ
Knock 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 โคราช เฮ้ย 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 สวัสดีครับนะครับ ครับผมคอปเปอร์หลานย่าโมครับ
ไม่สุดกันเลย ผมขอพื้นที่นิดนึง เฮ้ย อันนี้ด้านหน้าบ้านผมครับหน้าบ้านผม
จะมาเอาน้ำหน้าบ้านคุณนั่นแหละ ไปไหน
เฮ้ย
น็อกน็อกน็อก
เฮ้ย เดี๋ยว
ตุ้ม น็อกน็อกน็อกโคราชสวัสดีครับ ไทยครับ ไม่เป็นไรอ่ะ อ๋อโอเค
Knock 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 โคราช สวัสดีครับผมเอเอครับ
ไม่เป็นไรน้อง กับเอเอเนี่ยพี่เป็นแค่ประตูบ้านพี่ก็ดีใจแล้ว
จริงครับจริง